สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะถึงคิวป .6 แล้วไปทัศนศึกษากันที่ บ้านไม้ชายคลอง วันนี้จะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึง บ้านไม้ชายคลองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมข้างใน เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
ไม่ต้องบีบเป็นก้อนนะลูกคุยขึ้นมาเอาข้างล่างขึ้นมาด้วย
ครับขณะนี้นะครับเด็กๆก็อยู่ในฐานของผ้ามัดย้อมนะครับ ซึ่งเด็กๆก็กำลังจะทำกันอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังถึงขั้นตอนของการเอาผ้าที่เด็กได้มัดนะครับ ไปจุ่มลงไปใน สีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้เลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆป .6/1 กำลังทำไข่เค็มใบเตยอยู่นั่นเองค่ะ แล้วก็เราจะเห็นนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นกลุ่มๆ โดยแต่ละกลุ่มจะมีทั้งหมด 5 คนนะคะ ซึ่งการทำไข่เค็มใบเตยเนี่ยจะมีกระบวนการขั้นตอน เริ่มจากเอาไข่เค็มเนี่ยคนละ2ฟองนะคะ ไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาด จากนั้นนะคะ ก็จะเอามาแช่ในส่วนของที่เขาใส่ไว้ไม่ว่าจะเป็นเกลือ
เบาลูกเบา
ปูน ใบเตยนะคะ
เบาลูก
อันนี้เรียกว่าดินสอพองนะคะ แล้วก็จากนั้นเด็กๆก็จะปั้นเป็นแบบนี้ค่ะ
ปั้นให้เป็นให้คลึง เนี่ยคลึงให้เป็นรูปไข่อย่างเงี้ยลูก
แล้วเก็บไว้ประมาณ 7 วันขึ้นไปนะคะ ก็จะสามารถเอากลับมาใช้ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้เดินชมบรรยากาศบ้านไม้ชายคลองนะคะ เดินมาเรื่อยๆ จนถึงสุดทาง ตอนนี้เราก็จะมาดูว่าเด็กๆเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้ ทุกคนกำลังจับจ่ายใช้สอยกันอย่างฟุ่มเฟือย <laughs> โอเคแสนรักซื้ออะไรครับ
ซื้อแบรนด์ครับพอดีกินทุกวัน
ทำไมถึงกินแบรนด์
เอิมปกติกินทุกวันแล้วครับ
ไม่กินวันหนึ่งได้ไหม
มันก็อาจจะ
วันนี้อ่ะ ระหว่างที่เดินมาคุณลุงพูดเรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องต้นไม้ครับ
เป็นยังไงยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
ยกตัวอย่างมีใบหูช้างวนิดา กุหลาบกุญชรตะไคร้
โอเค เยอะมากเลยกุหลาบนี่ใช่กุหลาบเดียวกันกุหลาบและเด้อพอแล้วกันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ อันนั้นมันเป็นเพลงครับ
อ๋อเหรอ
ดอก
ไทยเราเอาไม่ใช่นะคะ อันนี้คือวิถีชุมชนนะคะ ว่าที่นี่เขาจะมีการซื้อขายกันแบบไหน ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นลอกนะคะ ที่บ้านฝั่งโน้นถ้าต้องการจะซื้อของนะคะ ก็จะนำเงินใส่ตะกร้านี้แล้วเราก็จะส่งของนี้กลับไปให้ แล้วเราก็จะสาว ไปแล้วนะคะอยากได้อะไรบอกเราค่ะ บริการส่งถึงที่ต่อให้ไม่มีแก๊ปไม่มี delivery เราก็ไปถึง เรามีตะกร้าค่ะ ไปแล้วจ้า โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ และเพิ่มเติมนะคะ ตรงจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือ จุด เขตภาษีเจริญใช่ไหมคะ ส่วนฝั่งทางนู้นถ้าเรามองไป นั่นคือบางแค ฝั่งนู้นคือ อะไรคะตลิ่งชันนะคะ เห็นไหมคะว่าเราอยู่ในจุดที่เดียวเราสามารถไปได้3ที่เลยสุดยอด
วันนี้สนุกมากครับ มีแบบว่าคือมันมีกิจกรรมหลายอย่างให้เราได้ทำ
ใช่
มีทั้งแบบไข่เค็มใบเตยมี
ผ้ามัดย้อมแล้วก็มีเป็นไปเดินชมชุมชนค่ะพบเจอแบบว่าผู้คนเจอร้านขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เป็นแบบ วัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่นี่
แล้วก็ได้ทำผ้ามัดย้อมแบบว่า แล้วก็มีไข่เค็มใบเตยด้วยค่ะไข่เค็มใบเตยก็ มีเอาแบบว่าหลายๆเอาแบบว่า
ดินสอพอง
เกลือดินสอพองเกลือ มาผสมกันแล้วก็ใส่ใบเตยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เอาไข่เป็ดค่ะมาแบบว่า
เอามาพอก
พอกเอาไอ้พวกที่ผสมกันนะคะเอามาพอกไข่เค็มไข่เป็ดค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะไปฝากผู้ปกครองคุณแม่คุณพ่อด้วยนะคะ
ใช่
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ได้มาเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างนี้
ดีใจเหมือนกันแบบวันนี้สนุกมากแล้วก็ คนที่นี่เขาดูใจดีมากเป็นมิตรมากครับวันนี้เราก็ได้ทำผ้ามัดย้อมไข่เค็มใบเตย แล้วก็ ไป ดูชุมชน
ก็สนุกมากๆ
ผ้ามัดย้อม เราใช้ผ้าที่ทำมาจากธรรมชาติครับแล้วก็สีที่เป็นสีออกสีคราม มันก็เอามาจากธรรมชาติเหมือนกันครับ
เราก็จะใช้หินทำให้มันเป็นเกิดลวดลายอะไรอย่างนี้ค่ะ มาค่ะเพราะว่าวันนี้ก็สนุกมากๆเลยก็ดีใจค่ะ 10ไปเลย
10เหมือนกันครับ
เป็นการเปิดประสบการณ์มากๆเลยครับ ที่ได้แบบว่าทำไข่เค็มจากใบเตยแล้วก็ดินสอพองครับ แล้วก็ได้ทำผ้ามัดย้อมที่ใช้หินเป็นลายครับ
หิน
แล้วตอนไปเดินที่ริมคลองอะครับ ก็ได้เห็นต้นไม้แล้วก็พวก
ก็ ต้นไม้
คน
คลองแล้วก็
วิถีชีวิตของคนริมคลองอะไรเงี้ย ต้นไม้มีทั้งหมด
ต้นไม้
50 ชนิดครับ
50 เซน
ส่วนที่จำได้ก็จะมีหูช้างหัวใจราชสีห์ลีลาวดี
หูช้าง
สาวน้อยปะแป้ง
สาวน้อยปะแป้งแล้วก็เฟิร์นครับ
เฟิร์นครับ เต็ม 10 ให้ 10 เลยครับ
10ให้ 100 ครับ ให้100ครับ
ก็ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ในการทัศนศึกษาที่บ้านไม้ชายคลองนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะกลับไปโรงเรียนกัน